ตลาดนัดชุมชนบ้านเปลือย หัวใจของชุมชนเล็กๆ ที่เติบโตด้วยมือของชาวบ้าน
หน่อไม้
ท่ามกลางบรรยากาศเรียบง่ายของตำบลรอบเมืองอำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด มีตลาดเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยชีวิตและกลิ่นอายของวิถีชุมชน นั่นคือตลาดนัดชุมชนบ้านเปลือย ตลาดแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ค้าขาย แต่ยังเป็นพื้นที่แห่งโอกาสและความหวังของผู้คนในชุมชน ตลาดนัดชุมชนบ้านเปลือย เปิดโอกาสให้พ่อค้าแม่ค้าท้องถิ่นนำวัตถุดิบอาหารผักผลไม้ และของกินของใช้จากท้องถิ่น มาวางขายไม่ว่าจะเป็นผักสวนครัวจากหลังบ้าน ผลไม้พื้นบ้านตามฤดูกาลหรืออาหารพื้นถิ่นที่หากินได้ยาก ทุกอย่างล้วนสะท้อนถึงรากเหง้าและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ยังคงรักษาไว้
เขาคุณนี่แม่บ้านอยู่บ้านคนนี้
สิ่งที่ทำให้ตลาดแห่งนี้พิเศษคือการเป็นเวทีให้ชาวบ้านได้แสดงศักยภาพ
เขาเคียงของแม่บ้านคนนี้ เคียงนี้เขาบ่เห็นหยังให้
และสร้างอาชีพอย่างยั่งยืนหลายครอบครัวมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการนำของที่มีอยู่แล้ว
แต่โทรออกกับรับ
ในสวนหรือในครัวมาจำหน่าย
บ่ต้องมาเราขี้ข้านเล่นนั่นนะ แต่โทรออกกับรับ
ผู้สูงอายุที่เคยว่างงานก็กลับมามีบทบาทในสังคมอีกครั้งเด็กๆ ได้เรียนรู้การค้าขายและเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่รอบตัว นอกจากการค้าขายแล้วตลาดยังกลายเป็นพื้นที่พบปะ พูดคุย แลกเปลี่ยนเรื่องราวระหว่างเพื่อนบ้านเป็นศูนย์กลางเล็กๆ ที่เชื่อมโยงผู้คนด้วยรอยยิ้มและมิตรภาพ ตลาดนัดชุมชนบ้านเปลือยอาจจะไม่ใหญ่โตแต่เต็มไปด้วยพลังเล็กๆ
ขายกำจักบาทยาย 10 บาท
ของผู้คนที่เชื่อมั่นในคุณค่าของตนเอง ที่นี่คือบทพิสูจน์ว่าการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนไม่จำเป็นต้องเริ่มจากสิ่งยิ่งใหญ่
10 บาทครับ มันต้องอยู่น้ำลึกมากจังสิได้ขนาดนี้
แต่สามารถเริ่มได้จากหัวใจที่พร้อมจะลงมือทำร่วมกัน
แม่นบ่ครับ เออ